รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ธอส.ธนาคารบ้านของคนไทย
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
รัชกาลที่ 9 ท่านสอนหลายอย่าง สอนให้ทำเศรษฐกิจพอเพียง ก็เห็นคนนั้นทำคนนี้ทำคือมีตัวอย่างแล้วก็ลูกก็เลยมาพาทำหลายอย่างอ่ะในสวนอ่ะทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูทำสวนผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วนะนำเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ชีวิตเราก็ดีขึ้นอยู่ดีกินดีอะไรก็ปลอดสารพิษอะไรพวกเนี้ยไม่มียาพิษไม่มีอะไรทุกอย่างก็ไม่ใช้เคมีทำแบบนี้คือสุขภาพก็แข็งแรงอะไรก็ดีจิตใจก็ดีทุกอย่างดีหมดอยู่ดีกินดีเพราะเศรษฐกิจพอเพียงก็จะทำต่อไปเรื่อยๆคือมีความสุขทางใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะคะ เรามาพบกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์เวลา 16:30 น.ถึง 16:55 น.ทางททบ 5 ค่ะ สัปดาห์นี้ยังเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ มีความสมัครสมานสามัคคี แล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้เชิญชวนพี่น้องประชาชนท่องเที่ยวในเมืองไทยนะคะ บรรยากาศน่าท่องเที่ยวมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั่วทุกภาค และตอนนี้ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมพกแมสเจลแอลกอฮอล์นะคะเป็นเพื่อนเดินทาง เพื่อที่เราจะช่วยกันป้องกันโควิด -19 อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับละครนะคะ จิตอาสาตามรอยเท้าพ่อเป็นละครสั้นจากสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยจัดทำขึ้นเพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชน เทิดทูนสถาบันสูงสุดของปวงชนชาวไทย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามละครสั้นในตอนที่ชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านพอเพียง รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
พวกเราจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ
พ่อผู้ใหญ่ฉันชักจะเป็นห่วงมันแล้วนะ ถ้าไม่อุ้มยังเป็นแบบนี้ ต่อไปมันจะไม่เหลืออะไรเลย
ทำไมล่ะยายนุ้ย
ก็ฉันเห็นมันใช้เงินเกินตัว ใช้ของแพงๆ ติดหรูนะสิ
เขาอาจมีกำไรดีนะยายนุ้ย
มันก็คงอย่างนั้นแหละผู้ใหญ่ แต่ของมันก็แพงแพง สิ้นเดือนมามันก็เที่ยวยืมเงินคนโน่น เที่ยวยืมเงินคนนี่ มันก็โดนกันทั้งหมู่บ้านแหละพ่อผู้ใหญ่ ก็ที่มาคุยกับพ่อผู้ใหญ่ก็เลี้ยงนี่แหละ สงสารลูกมันกลัวไม่มีบ้านอยู่ ยังไงก็ฝากพ่อผู้ใหญ่ด้วยนะ
อืมเดี๋ยวฉันจะลองดู ทำอย่างไรดีครับหลวงพ่อ ผมได้ยินคนในหมู่บ้านเขาพูดกันว่า ถ้าแม่อุ้มไม่คืนเงิน ก็จะไล่ออกจากหมู่บ้าน
ปัญหานี้เท่าที่ได้ฟังโยมผู้ใหญ่เล่ามา อาตมาคิดว่าต้องให้โยมอุ้ม พิจารณาไตร่ตรองดูว่าต้นเหตุปัญหาคืออะไร เพื่อให้เขาเข้าใจตัวเองก่อน ไม่เช่นนั้น ใครก็ไม่สามารถช่วยโยมอุ้มได้
สาธุ
ยอมรับเจ้าค่ะหลวงพ่อเป็นเพราะว่าดิฉันน่ะอยากได้โน่นได้นี่ก็เที่ยวผ่อนไปเสียทุกอย่างตอนเนี้ยไม่มีเงินก็ไปหาหยิบยืมชาวบ้านเจ้าค่ะหลวงพ่อเนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขายิ่งได้ยินว่าเขาล่ะจะจับดิฉันเข้าตารางด้วยนะเจ้าค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยดิฉันด้วยนะเจ้าค่ะ
ถ้าโยมรู้จักสำนึกผิด ขยันทำมาหากิน รู้จักประมาณตน รู้กินรู้อยู่ อาตมาจะช่วยพูดกับชาวบ้านให้
ดิฉันจะปรับตัวเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นี่แหละในหลวงร.9 พระองค์ถึงสอนให้คนไทยเรารู้จักกับความพอเพียง เข้าใจไหมโยมอุ้ม ฟังแล้วเอาไปปรับใช้ดูนะ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
นั่นก็คือความดีดีดีที่เราได้แบ่งปันโลกที่มีแต่ความจริงใจและเราได้แชร์กันมีหลายคน ที่หลงลืมไป พวกเราจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ
จากเหตุการณ์น้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้า รวมถึงบ้านเรือนของประชาชนเป็นจำนวนมาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงจัดกิจกรรม PEA ส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทับลาน โดยมีนายขจรโปร่งฟ้า ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขต1ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธาน พร้อมปล่อยขบวนรถและทีมพนักงานจำนวน 20 ทีม รวมถึงทีมช่างมากกว่า 300 คน ออกให้ความช่วยเหลือ ตรวจสอบ และปรับปรุงฟื้นฟูระบบไฟฟ้าในบ้านเรือนประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมเข้าแก้ไขซ่อมแซมระบบไฟฟ้า อาทิ เต้ารับ สวิตช์ไฟฟ้า สายไฟฟ้า หลอดไฟฟ้า และเปลี่ยนไม้แป้นรองมิเตอร์ไฟฟ้า เพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าของประชาชนในพื้นที่ประสบภัย
ประชาชนในพื้นที่ตำบลบุพลานนะครับอำเภอนาดีตรงนี้ประมาณ 7 หมู่บ้าน 154 ครัวเรือนที่ประสบปัญหาในเรื่องของการใช้ไฟภายในบ้านที่ยังไม่มีความปลอดภัยอยู่วันนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็จะมาดูแลทั้งหมดเลย เพื่อให้ประชาชนมีไฟฟ้าใช้นะครับและก็ใช้อย่างปลอดภัย
มันดี ยังไงอะเหรอ ชีวาพอมัน
มีโอเมก้า 3
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อ
ลิเดียว่ามันดี ลิเดียเลือกชีวาพอ
สวัสดีครับ
เอ้ย bro ขอแอร์แบบเย็นเฉียบ เปิดทีเดียวอะโลกทั้งใบนั้นเย็นเจี๊ยบ ถ้าให้เนี้ยแบบผมขอแบบประหยัดไฟอะถ้าเกิด bro ไม่มีผมคงต้อง
ดีครับ ต้องรุ่นนี้แบบไม่กินไฟ ขอแค่ bro นั้นต้องใส่ใจ
ปลูกแล้วเย็นทั้งคุณเย็นทั้งบ้าน ถ้าอยากเย็นกันทั้งเมือง แค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็ก มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกันปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
กาแฟมาแล้วครับ
ลูกค้าน่ารักธุรกิจก็ดี ถ้าไม่มีที่เก็บเงินนะกระจายมาที่บัญชีเพื่อนๆก็ได้นะ
เงินอยู่กับพวกคุณผมก็ไม่ได้ดอกเบี้ยเหมือนฝากกับธอส.นี่ครับฝากเงินกับธอส.เนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยสูงเงื่อนไขก็ดีดูนี่ครับแอปพลิเคชัน GHBL Control ชีวิตยุคใหม่ให้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินชำระเงินกู้ดูใบเสร็จผมมีที่เด็ดมากกว่านี้นี่คือสลากออมทรัพย์ธอส.ดอกเบี้ยดียังใช้เป็นมรดกได้อีกด้วยนะครับ
รออะไรกันล่ะไปธอส.กัน
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยให้คนไทยมีบ้าน
มันดี ยังไงอะเหรอ ชีวาพอมัน
มีโอเมก้า 3
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อ
ลิเดียว่ามันดี ลิเดียเลือกชีวาพอ
ช่วงนี้ผมดวงไม่ค่อยดีเลย
ต้นวาสนาเสริมโชคลาภ
แต่ธุรกิจก็ขัดสนการเงินไม่ดีความรักก็แย่อาจารย์พอจะ
เพราะชีวิตที่ดี คือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่รอบ
ๆครับปลูกแล้วชีวิตดี
เอาได้เข้าเฮีย
ถ้าอยากชีวิตดีกันทั้งเมืองแค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็กมาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกันปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
กลับเข้าสู่รายการที่เป็น M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางวิกฤตนะคะมักจะมีโอกาสอยู่เสมอเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องและเช่นเดียวกันนะคะมีนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะถึงขนาดต้องปิดกิจการลงและในวันนั้นนะคะเขาเองก็ได้มาปลูกต้นอ่อนทานตะวันเพื่อรับประทานภายในครอบครัวจนในที่สุดนะคะได้เห็นแสงสว่างและก็มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาปรับใช้โดยการปลูกต้นอ่อนของดอกทานตะวันนะคะปลูกรับประทานเสร็จแล้วก็นำไปขายสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำวันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ในสภาวะที่ทั้งโลกประสบปัญหาวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จนนำมาสู่ปัญหามากมาย หนึ่งในปัญหาที่สำคัญที่เลี่ยงไม่ได้ คือปัญหาด้านเศรษฐกิจ จากปัญหานี้ทำให้หลายบริษัท หลายสำนักงาน หรือหลายกิจการ ได้รับผลกระทบนี้เช่นกัน คุณลาวันคงรัก หนึ่งในเจ้าของบริษัทเกี่ยวกับการอบรมบุคลากร ก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้มีการยกเลิกงานเป็นเวลาหลายเดือนทำให้คุณลาวันคงรัก ต้องหาทางออกในการหารายได้เพื่อเลี้ยงดูตนเองในช่วงวิกฤตนี้ จึงนำไปสู่การน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนสามารถพึ่งตนเองได้ และยังสามารถส่งต่อความรู้ให้แก่ผู้อื่น ให้มีอาชีพเลี้ยงตนเองได้
เรามาเริ่มต้นปลูกผักต้นอ่อนเนี่ยในช่วงโควิดนะคะ ประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมา คือธุรกิจหลักที่เราทำในส่วนของ HRD Center เนี่ย เราโดนยกเลิกหมดเลย ไม่มีงานทำช่วงนั้นทำให้เราต้องกักตัวอยู่บ้านค่ะ เลยเป็นจุดที่ต้องหาอะไรทำอยู่ที่บ้าน บ้านเนี่ยไม่มีพื้นที่มากมาย แต่ว่าสนใจในส่วนของเรื่องการปลูกผักเพื่อมันเป็นแหล่งอาหาร ก็เลยได้ศึกษาว่าจะทำอะไรที่เราใช้พื้นที่แค่นี้ปลูกต้นไม้ได้ มันก็เลยมาลงตัวที่ต้นอ่อน ซึ่งใช้เวลาสั้นมาก เริ่มต้นเลยคือศึกษาจาก YouTube เลย ค่อยๆเรียนรู้ว่าต้นอ่อนมีกี่อย่าง ต้นอ่อนใช้ ระยะเวลากี่วัน แล้วก็มีประโยชน์อะไรยังไงบ้าง เริ่มปลูกอันแรกคือต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เป็นอันดับแรก เสร็จแล้วก็พัฒนาต่อมาเป็นต้นอ่อนผักบุ้ง แล้วก็เป็นต้นอ่อนข้าวสาลี เป็นต้นอ่อนโต๊ะเหมียว อีกตัวหนึ่งคือถั่วงอกหัวโต เริ่มจากกินแล้วหลายๆคนเห็นแล้วแบบขอ พี่ก็เริ่มแบ่งปันข้างบ้าน เริ่มแบ่งปันให้กับเพื่อนที่มาขอ ทีนี้ก็เริ่มลองทำขาย ขายเนี่ยอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็มีคนมาซื้อถึงบ้านเลย คือเป็นช่วงที่กักตัวแบบเราไม่ต้องไปไหน วันๆลงมาก็จะปลูกต้นไม้อยู่ที่นี่ แล้วก็มีคนมาซื้อที่โต๊ะไม้หินตรงนี้ หลังจากที่เราปลูกพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็มีการแปรรูปได้ด้วย เป็นทั้งอาหารทั้งขนมได้หลากหลายเลยค่ะ ทุกอย่างที่เราปลูกต้นอ่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งข้าวสาลีทานตะวันโต๊ะเหมี่ยวถั่วงอกหัวโตทุกอันเลยคือขีดละ20ขายแบบง่ายๆใครมาซื้ออะไรยังไงผสมได้หมดพอหลังจากทำขายคนเริ่มสนใจอยากจะทำบ้างทีนี้เราก็เลยกลายเป็นสอนอาชีพให้กับเขาปัจจุบันเนี้ยสอนคนในจังหวัดเนี้ยถ้ารวมๆแล้วประมาณมากกว่า500คนได้แล้วนะคะมีทั้งสอนให้กับภาคราชการแล้วก็ในส่วนของส่วนตัวที่มาเรียนกันตรงนี้สอนทุกอย่างให้ลองทำจริงเลยถ้าใครมาไกลแค่ไหนอยากจะทดลองให้บ่มเมล็ดแช่เมล็ดทำให้หมดสอนฟรีเลยสำหรับตัวรายได้นะคะ ถ้าเราดูจากพื้นที่ปลูกเนี่ยจะเป็นตู้สแลนสีเขียวใบนี้ ซึ่งตู้ใบนี้มันสามารถปลูกต้นไม้ใส่ถาดแบบนี้ได้ทั้งหมด 12 ถาด ถาดหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าที่เราขายได้ตีซะว่าถาดละ100ก็จะเท่ากับ 1,200 บาทอยู่ในตู้นี้ ผักต้นอ่อนเนี่ยเราใช้เวลาการเก็บเกี่ยวไม่เกิน 7 วัน ส่วนถ้าเป็นตัวถั่วงอกหัวโต เราสามารถใช้กระมังเพาะได้ไว้ในบ้าน เป็นกล่องโฟมซ้อนๆได้ อันนี้อยู่ที่ว่าเราละจะปลูกมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันไม่ต้องใช้พื้นที่นอกบ้านเลย ในช่วงที่เราเจอผลกระทบตอนโควิดนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้มันมี รายได้เข้ามา แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งก็มาคิดถึงที่พ่อหลวงเราสอนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันพอประมาณ ให้มีภูมิคุ้มกันตรงนี้พอปลูกผักแล้วเราเริ่มกินเองพอส่วนที่เหลือเราเริ่มแบ่งปัน แล้วมันก็สร้างรายได้ให้เรา นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังสามารถสร้างเป็นอาชีพให้กับตัวเรา แล้วก็เพื่อนๆหรือคนที่สนใจให้เขามีอาชีพต่อยอดด้วย เราไม่ใช่แบ่งปันแค่อาหารแล้วนะ เรายังแบ่งปันความรู้ให้เขาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ด้วย ซึ่งตรงนี้คิดว่ามันกลายเป็นความพอเพียงที่พี่ได้รับ แล้วก็มีความสุขมากด้วยค่ะ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน จับมือสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชน และภาคีเครือข่าย จัดงานประชุมสัมมนาวิชาการ รูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยครั้งที่ 13 ในหัวข้อ พลังงานชุมชน บนฐานวิถีชีวิตใหม่โดยมีนายประเสริฐสินสุขประเสริฐ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน เป็นประธานเปิดงาน มีอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และผู้แทนหน่วยงานภาคีเครือข่าย ร่วมงานเป็นจำนวนมาก ในการนี้นางสาวดวงพรเที่ยงวัฒนธรรม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ กำกับดูแลองค์กรและกิจการสัมพันธ์ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ให้เกียรติบรรยายพิเศษในหัวข้อ เครือข่ายพลังงานชุมชน สู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนนอกจากนี้ภายในงานยังมีการเสวนาพิเศษ จากผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศ และการออกบูธนิทรรศการเผยแพร่ผลงาน และองค์ความรู้จากหน่วยงาน บริษัท และชุมชนท้องถิ่น ในเครือข่ายชุมชนวิถีพอเพียง 4 ภูมิภาคของปตท.ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต
สัมมนาวิชาการเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่มีส่วนร่วมในการนำชุมชนเนี่ยที่อยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ยมาเข้าร่วมสัมมนา เพื่อที่เขาจะได้รับความรู้จากการสัมมนาเนี่ยแล้วก็ไปประยุกต์ใช้พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตการดำเนินกิจการของเขา ก็เชื่อว่าการจัดสัมมนาเนี่ยค่ะเป็นการ แชร์ความรู้แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ให้ผู้เข้ามาร่วมสัมมนาได้มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์สร้างเครือข่าย แล้วก็จะได้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของความรู้หรือปัญหาที่เขาเกิดขึ้นในชุมชน ก็จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในแต่ละชุมชนได้
การจัดงานประชุมสัมมนาวิชาการรูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ เพื่อนำองค์ความรู้เรื่องพลังงานที่มีอยู่มาเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์แก่สาธารณะ และส่งเสริมพัฒนาพลังงานทดแทนในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชน มีพลังงานใช้อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไป
สวัสดีครับ
เอ้ย bro ขอแอร์แบบเย็นเฉียบ เปิดทีเดียวอะโลกทั้งใบนั้นเย็นเจี๊ยบ ถ้าให้เนี้ยบผมขอแบบประหยัดไฟอะถ้าเกิด bro ไม่มีผมคงต้อง
มีครับ ต้องรุ่นนี้แบบไม่กินไฟ
ขอแค่โบรนั้นต้องใส่ใจ
ปลูก
ปลูกแล้วเย็นทั้งคุณเย็นทั้งบ้าน ถ้าอยากเย็นกันทั้งเมือง แค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็ก มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกันปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
มันดี ยังไงอะเหรอ ชีวาพอมัน
มีโอเมก้า 3
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อ
ลิเดียว่ามันดีลิเดียเลือกชีวาพอ
ขอต้อนรับสู่ชีวิตอัจฉริยะที่ครบกว่า แรงกว่า ครอบคลุมกว่าจาก True
Welcome to 5G World.
ประสบการณ์อัจฉริยะ การเชื่อมต่ออัจฉริยะ การศึกษาอัจฉริยะ สัมผัสชีวิตอัจฉริยะบนเครือข่ายอัจฉริยะใช้ได้แล้วครบ 77 จังหวัดทั่วไทย
เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอัจฉริยะชีวิต True 5G
อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
ช่วงนี้ผมดวงไม่ค่อยดีเลย
ต้นวาสนาเสริมโชคลาภ
แต่ธุรกิจก็ขัดสนการเงินไม่ดีความรักก็แย่อาจารย์พอจะ
เพราะชีวิตที่ดี คือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่รอบ
ๆครับปลูกแล้วชีวิตดี
ออเดอร์เข้าเฮีย
ถ้าอยากชีวิตดีกันทั้งเมืองแค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็กมาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกันปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
มันดี ยังไงอะเหรอ ชีวาพอมัน
มีโอเมก้า 3
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อ
ลิเดียว่ามันดีลิเดียเลือกชีวาพอ
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชม
ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งทางชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลาง ได้จัดทำโครงการแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลาง ปันน้ำใจต้านภัยหนาว ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานบนพื้นที่สูง และประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่จัน
รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางส่งมอบความอบอุ่นรอยยิ้มและน้ำใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานบนพื้นที่สูงและหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งคุณนิพาพันธ์สุขวิมลประธานแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางบชก.พร้อมคณะแม่บ้านตำรวจได้นำผ้าห่มยาสามัญประจำบ้านและเครื่องใช้ต่างๆมอบให้แก่ข้าราชการตำรวจและแม่บ้านตำรวจในพื้นที่อำเภอแม่จันณสถานีตำรวจทางหลวง 5 กองกำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจทางหลวงและพื้นที่เชียงแสนสถานีตำรวจน้ำ1กองกำกับการ 12 กองบังคับการตำรวจน้ำจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในสภาวะอากาศที่หนาวเย็น และนอกจากนี้ยังได้แบ่งปันไออุ่นโดยมอบผ้าห่มเครื่องกันหนาวและอุปกรณ์กีฬาแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่จัน 2 หมู่บ้านคือบ้านอากูตำบลเทิดไทยและบ้านจะลอตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ภารกิจของชมรมแม่บ้านสอบสวนกลางภารกิจหลักๆเราจะมีอยู่3อย่างคือในส่วนแรกภารกิจในการเทิดพระเกียรติและถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ภารกิจรองลงมาคือสนับสนุนดำเนินกิจกรรมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและครอบครัวข้าราชการตำรวจและในส่วนที่3คือส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของแม่บ้านตำรวจค่ะ ในฐานะที่เป็นประธานชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางนะคะในส่วนตัวตั้งใจว่าจะขับเคลื่อนชมรมของเราโดยจะช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับแม่บ้านตำรวจที่อยู่ในบชก.ให้มีศักยภาพในการสร้างอาชีพของตัวเองเป็นแรงเสริมให้กับครอบครัวให้กับสามีที่เป็นตำรวจจะได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้ อย่างมีประสิทธิภาพแม่บ้านตำรวจหลายๆท่านมีความสามารถพิเศษซึ่งยังไม่ได้ถูกดึงออกมาอย่างเต็มที่เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องให้เขาลองคิดว่าเขาเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างและอยากจะทำอะไรบ้างซึ่งเราก็จะมีทีมงานมาช่วยดูแลแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพโดยการเสริมสร้างอาชีพที่ต้องการอยากจะทำแล้วก็ถ้าเกิดคุณมีอาชีพอยู่แล้วเราก็จะหาช่องทางในการโปรโมทสินค้าของคุณต่อไปค่ะ โครงการนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วนะคะเกิดขึ้นจากที่ผู้บังคับบัญชาอยากจะเจอผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งอยู่ห่างไกลซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วก็จะมี ชาวบ้านที่เขายังขาดแคลนเรื่องเครื่องห่มกันหนาวอยู่และเราก็โชคดีที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนเราก็เหมือนเป็นสะพานบุญนำมอบ ความอบอุ่นครั้งนี้ให้แก่ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลค่ะ เราตั้งใจว่าจะไปในถิ่นทุรกันดารให้ทั่วทั้งประเทศนะคะ ก็แบ่งเป็นหลายๆภาค ครั้งต่อไปคิดว่าจะไปที่ตาก เพราะว่าเคยเห็นที่ตชด.โพสต์มาว่าใครมีเสื้อผ้ากันหนาวเก่าๆแล้วอยากจะช่วยบริจาคน้องๆชาวเขาไหมพี่ก็เลยตั้งใจว่าพี่จะพาชมรมเราเนี่ยไปเยี่ยมเยียนน้องๆในเขตนู้นค่ะ อยากจะให้น้องๆสมาชิกชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางทุกคนนะคะให้เอาใจใส่ครอบครัวตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแลลูกแล้วก็ ถ้าเกิดเรามีความสามารถพิเศษอะไรค้นหามันให้ได้แล้วก็นำออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะสร้างอาชีพให้ตัวเองสร้างพลังให้กับครอบครัวเพื่อเป็นแรงกำลังอีกด้านหนึ่งให้กับสามีและที่สำคัญเมื่อเราครอบครัวเราเข้มแข็งแล้วเราแบ่งปันให้กับประชาชนรอบข้างที่เขายัง ขาดแคลนอยู่ค่ะ
ผู้ชมคะบรรยากาศของประเทศไทยในช่วงนี้นะคะน่าท่องเที่ยวเป็นอย่างมากทั่วทุกภาคของเราไปแล้วอย่าลืมนะคะพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็แมสนะคะไปด้วยค่ะเพื่อป้องกันโควิด -19 นะคะวันนี้รักเมืองไทยนะคะเที่ยวในเมืองไทยช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากไปพร้อมๆกันค่ะเอาละค่ะ Triple M Magazine on Air วันนี้ต้องลาจากคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาดีๆ 16:30 น.ถึง 16:55 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ